โอเววันไม่รู้โอเววันเพิ่งเข้ามาเฮ้ยเราเจอหมีฮะนี่แกเป็นใครกันอะมันที่นี่ไงนายชื่ออะไรน่ะ Vaccine Man เหรอไอ้นี่ก็ <laughs> ไอ้กูไม่อ่านละไอเวนโอเคโอเคโอเคมันต้องมันบอกให้เราสอบไปหาไม้กับหาฟืนมาทำเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้กล้วยไอ้กล้วยเวนไปหาไม้มา
ได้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 
ไม้นะคือเราไปต่อยต้นต้นไม้ได้ป่ะหรือว่าไงวะ
มันมันมันต่อยมันทำแบบไมค์คราฟไม่ได้มึงต้องเก็บตามพื้น
อ๋อเราเก็บตามพื้นก่อนนี่ไง
มึงลองไปต่อยมึงลองไปต่อยต้นไม้ดิ
ไหนนี่อ๋อนี่ไง
จะทำแบบไมค์คราฟอ่ะเออลองไปทำแบบไมค์คราฟแล้ว
เออก็ต่อยได้เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยต้นอย่างงี้มันทำได้เนี่ยเดี๋ยวมึงมาเนี่ยต้นใหญ่ๆหน่อยดิ
<laughs> มันเป็นต้นใหญ่นะเฮ้ยแถวนี้มีวัวด้วยโนตี้
นี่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 มีมีมีเนี่ยเนี่ยมึงลองต่อยดิ
อย่า สุดสุดดาเมจ
เออไอ้เหี้ยตอน
เอาเอา เอาแคมป์ไฟไปไปก่อก่อนไปก่อก่อนเทนเฮ้ยมีนี่ด้วยอะอะไรอะโอ้ยฟักทองลูกใหญ่ๆใหญ่ผมผมพ่อผมอีก
ตอน ฟักทอง กินกินได้กินได้
มันคราฟไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะ Q builds อ่าได้ละมาสร้างไว้ตรงนี้ก่อนเลยเป็นไงผมไวปะ
เนี่ยรูดบีทรูดอะไรนะเบอร์รี่อะไรเนี่ย
เบอร์รี่เบอร์รี่รูทรูทอะไรของมันเลย
เออ ร้านเบอร์รี่เนี่ย
เฮ้ยแต่แต่บ้านเรามีบัวแล้วเฮ้ยแถวหน้าทำการเกษตรบัวเนี่ยแจ่มเลย
เออ
วางให้ทำนี่แล้วโต๊ะบิวแล้วโอ้
ได้ได้ได้ โต๊ะบิวมึงต้องมึงต้องมีฐานวางก่อนมึงจะวางเลยไม่ได้นี่ไงมีแล้วเนี่ยกูทำบ้านให้ก่อน
โอ้ เอาบ้านก่อนเหรอโอเคโอเค
เออ มันต้องทำบ้านดิแล้วมันจะวางโต๊ะครับไม่ได้
thank you thank you อ๋อเฮ้ยแถวนี้มีแมงมุมด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มันต่อยแรงนะระวังนะ
ผมสร้างผมสร้างที่นอนได้แล้วที่นอนมันช่วยอะไรบ้างเฮ้ยชิบหายมันมาแล้ว
มันกัดแรงนะ ไอ้คอมานี่มา
help help
มาแล้วกูมาแล้ว
เอาอะไรตีได้บ้างอะ
เอาวิทยุกู
เนี่ยวิทยุเองเหรอต่อยดิวิทยุมันฟาดฟาดได้มึงเอาไปเพลงไปเล่นมันก็ดำขาดเดี๋ยวนี่คุณตลกกับผมเหรอเดี๋ยวผมโต๊ะวางโต๊ะค้าก่อนเลยแล้วกันนะทางนั้นอะ
อุ้ย ของจริง มึงลอง เอกสร้างไว้กี่คนเนี่ยสิบคนนะอุ้ยยังไงก็พอ
สิบโค้ดอย่างไงก็พอพี่จ๋าอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ามันมันหมุนอย่างไรนะอ๋อโอเคของผมด้วยลูกเมาส์โอเคเรียบร้อย
เผื่อ
use
แล้วมันก็จะสอนมา
pick axe อืม pick axe โอเค craft pick axe ก่อนเออต้อง craft torch ด้วยแหละลืม
ใช่ใช่ใช่ครับทอสเหรอ
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะมืดโอเคผม craft แล้วเอาเปล่าเดี๋ยวผม craft มาให้
เดี๋ยว กูเก็บผักผลไม้อะ
โอเคโอเคไม่พอก็บอกนะครับไฟไฟเจอจ้าเฮ้ยมีไก่ด้วยที่เนี่ยโอ้โหอุดมสมบูรณ์จ้าจาน
คอปคอปเหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนมันเห็นกูอะคอปคอป
มี เหรอ เวละเว
คอปคอป
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วอุ้ยหลบโอ้โหตีแค่หนึ่งพอกระพอกระหมัดเลยมั้งอะอ้า ฉันฮังกี้แล้วยังไงวะ
แทงตูดหมาแทงตูด
อืมเขาเรียกว่าแก๊งแบงเอ้ยไม่ใช่แก๊งแบงเดี๋ยวต้องเรียกว่าแซมวิชทั้งหน้าทั้งหลัง <laughs> หมา
ไก่ไก่ไก่ไม่ต้องไปฆ่ามันนะไก่ไม่ต้องไปฆ่ามันนะ
หมาโบเลยคนนี้ เออไม่ฆ่าอยู่แล้วไอ้ทำอะไรอ่ะเฮ้ย yes ไก่เหรอนายอ่ะนายทำ
เนี่ยเอาเอาไปกินเอาไปกิน
yes ไก่ อ่ะให้กิน
เดี๋ยวมันจะไข่ออกมาให้เรา
อ๋อโอ้ย
เอาไม่ไข่ด้วยไอ้ไก่ชั่วเนี่ยไข่
แล้วทำไมตัวตัวแค่นี้ทำไมไข่มันโตจังวะ <laughs> เชี่ยงงเหลือเกิน
อันใหญ่อันใหญ่
เกมดูดชีวิตเออเริ่มผมว่าเริ่มจะดูดชีวิตแล้วโตเกียวเฮ้ยตัวนี้มีข้าวโพดด้วยอ่ะมีคอยด้วยเออไม่ใช่คอย คอนคอนคอยเฉย นายแก <laughs> ดีเจ
ถ้าเต้มันเอามาใช้ในโหมดนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่คน
เฮ้ยฝน ฝนตกทำไงดีอ่ะ
มึงมีทอสไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่หนาว
เหรอ
มันจะมีหลอดหนาวอยู่ตรงมุมขวาบนไอ้มุมซ้ายบนเห็นนะ
โอเคโอเคกินข้าวให้อิ่มกัน โอ้ยสุดยอดไปหลายแล้วพี่
เดี๋ยวไปตัดไม้มาให้
สับชิงจับชิงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยอะไรเป็นแสงแสงวิ่งมาเมื่อกี้คุณแสงแสงนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อหีบสมบัติเหมือนเกนชินอะเดินตามไปเลย
พี่หมอ มาแล้ว
มันจะมันจะสุ่มตัวโก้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 ระระวังลืมทางกลับบ้านด้วยนะ
โอ้ยเราไม่ลืมทางง่ายๆหรอกนี่โอบิวันนะครับนักเฉือนปลาเฮ้ยโอ้โหหมาโอ้โหหมาโอ้หมาเพียบเลยโอ้หมา
มันวิ่งไปยังไหนแล้วเนี่ยโอ้ยหนาวไอ้เหี้ย
โอ้หมา โอ้ยหมาโอ้ยหมาโอ้แครบโอ้โอ้ยโอบิวันโดนกัด
นี่ไอ้คอปของออกมาแล้วเนี่ย
โอ้ เออเออเก็บเลยกูล่อหมากัน <laughs> หมาเต็มเลยสามตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยวันกูโดนแล้วโอ้ยวันกูโดนแล้วสับกระหม่อมนะ
นี่มาเด็
มาเออมาดิหมามาดิครับจานเออพวกเยอะพี่มาโว้ยโอบิวันมาโว้ยไม่รู้จักรักสถาบันซะแล้ว
ระเบิดระเบิด
<laughs>
มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอเลย
เออเก่งไม่ใช่เหรอ หมามาอีกเฮ้ย skeleton มาแล้วน่ะเห็นนะ
เฮ้ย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 มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
มันแรงว่ะ
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันบีบมันไม่แรงอะไรมันถือไม้มาด้วยไอ้เหี้ย
โอ้มันมี pickaxe เรามีอะไรเรามีหมัดมี pickaxe เหมือนกันโถเราวัยรุ่นเก่าไอ้น้องนักเลงเก่าฮะ
นี่ไงนี่เด็กข้างอะฮะ
เด็กช่างได้ pickaxe ฟรีด้วยนะโหสบายสบายว่ะปะ เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย <laughs> skeleton เต็มเลยอืมแล้วไงวะ
เฮ้ย ทางกลับบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาพูดแล้วก็ลืมเลย
ไอ้คอปเต็มเลยเหี้ยเอาเอาเอาสัตว์เดี๋ยวตายนะเอา
กลัวที่ไหนนี่เด็กช่างเก่า ผมว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะเอาจริงๆโอ้โหดูเดี๋ยวมันโอ้โหออกมาเต็มเลย
สเกลละเยี่ยว
summon กลางดึก
ไอสัตว์แล้วมันมันวิ่งไม่วิ่งไปหา
ไม่เป็นไรเรามี leader คอยช่วยไม่ใช่เหรอ
มันจะช่วยเหรอวะกูไม่เคยลากมันนะเนี่ย
ไม่รู้อะ ลาไปเลยแล้วกัน
มึงมึงมันมัน
leader ช่วยด้วย
มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคอปที่วิ่งตามมึงไปอ่ะ
leader โอ้โหทั้งขโยง
มันไม่ได้มีแค่เดียวมึงหันมาข้างหลังดิ
เนี่ย leader leader ตกใจนี่
เหี้ยเลย
leader มันใช้ดาบตีฮะเออทำมันเล่นไปโถ leader ฟันแรงด้วยเนี่ยโห มือหนักตีหนักนะเนี่ย มาเฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มันปาหิน ปาหิน
ไม่มีปลาหินด้วยส้นตีนเถอะ ขวานมันทำ damage ได้ต้องสอง
ขวานจะพังแล้วไอ้เหี้ยกิน อาหินมา
แล้ว เนื้อเนี่ยเอาไปย่างไงอะ
มันกินได้เลย
กินได้เหรอ เนื้อดิบอะนะ
ใช่ ไหนเนื้อไหนเนื้อที่ได้จากการฆ่าเหรอ
เออเนี่ยเนื้อดิบที่เนี่ยถือถือที่มืออยู่เนี่ย
กูยังไม่เคยกินว่ะเฮียมีดมันเขียนมีด กินได้เลยครับเออมีดกินได้เลย
อ่ากินเนื้อสดอ่ะ
หรือว่ามันมันยังไม่มีเตามันมีเตาสเต็กอยู่
โอ้ยให้ค่าความหิวแบบเกือบเต็มอ่ะ
มันมีเนื้อสเต็กอยู่อะแต่ว่าต้องทำยังไงไม่รู้มันวางยากที่หายเลยจอยเนี่ย
กว่าดีคุณพี่สปาปานี้เดี๋ยวผมสร้างเตียง
สถาปะเยี่ยวอะ
นี่ละกันหนึ่ง อี เอ เอา leader มันอยากจะนอนแทน เฮ้ย นี่เตียงตูไม่ใช่เตียงเอง ไอ้ที่เราสร้างเตียงไว้เราก็เพื่อให้เรานอนได้เองแล้วก็ให้ leader นอนได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะมี leader มาบ้านเราด้วย อืม leader ใหม่ๆนอนนอน เตียงอาจจะไม่เท่ากันนะ เออ พอนอนแล้วมันก็จะเป็นขึ้นขึ้นชื่อเราเลย โอเค
แล้วเราจะแก้บ้านเนี่ยกูทำไม่เป็นนะเนี่ย
แก้บ้านเหรอ
บ้านทำเลมันไม่ดีบ้านมันเอียงเอียงไง
ก็ใช่ ไม่ใช่ต้องเอาขวานเออเอาขวานตีเนี่ย ขวานตี pickaxe ตี
แล้วมันพังป่ะ
โอ้ pickaxe ตีได้ damage แรงกว่า พังพัง
อ๋อก็จะได้ไม้กลับมา
อ่า อย่างนี้ต้องเป็นสาวโลกออกนี่ไงเออเห็นแล้ว ว้าว เผื่อจะไปเจอคนข้างหน้า
ก็จะไปตัดจะมาจะมาตัดหินพอดีเลย
เออเจอไก่
มีคนป่ะ
ไม่มีเลยครับมีแต่ไก่ <coughs>
เหมือน Wi-Fi จะหลุดฮะ
อู้อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนระเบิดป่ะนะเอ้ยไดนาไมต์นี่หว่าดูดิ <laughs> พี่ชาย
เฮ้ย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 มึงมายกมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
กู กูแบกได้ไงวะเนี่ย เอาอะไรอะไรแบกเนี่ยโอวิวัน <laughs> กระโดดได้ด้วย
ผมแบบเป็นของจริงแข็งแรงเว้ย
เนี่ย เนี่ยคุณก็ตีบ้านมันเอาเอาของบ้านมันมาใช้บ้านเราบ้านเราแทน
ทำได้ด้วยเหรอวะ
ได้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยนั่น ไอ้สัส
กู กูกูแค่จะหาที่วางไงฉัน ไม่
มึงอย่ามามึงอย่ามึงอย่ามาเกรียน
ไอ้มีคีย์มีคีย์ดอกมาด้วยใช่ ได้คอนเทนต์เฉย
แล้วไอ้เหี้ยขุดอยู่มันเดินโดดหนีไม่ได้ด้วย
เฮ้ยข้างล่างมันมีกล่องสองบาทคุณเรายังดูไม่หมด
อ๋อ
ใต้บ้านอ่ะ
มึงเอามึงเอาของกูคืนมาเลย
ไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบอะไรอะไรได้ขนไก่มา ไอไอเมล็ดอะมัน มันแดกไปหมดเลยอะไก่อะ
ใช่เหรอวะ
เออเมล็ดออกมาแม่งวิ่งวิ่งแดก โอ้ยหมัดต่อยหมัดก็ต่อยได้เยอะนี่หว่าโอ้โหหมัดต้องต้องต่อยสามสิบโอ้โหที่แอสสี่สิบห้า
เฮ้ยใช่เหรอวะ
เออมาต่อยบ้านเนี่ย
เออทำไมมันต่อยบ้านแรงวะ
กูก็ไม่รู้ดิ งงเหลือเกิน
มันไม่ได้อะไรนี่
ได้ของเอาไปสร้างไงพวกพวกอิฐเกียรติไนท์อ่ะอืม ปล่อยไปเออบ้านล่วงมาเชื่อ
เหี้ยอะไรวะนะไอ้สัสทำไมบ้านมัน
ต่อยไปเติมมาบ้านโชค อยู่ๆได้คอนเทนต์เฉย
แต่เมื่อกี้เนี้ยตูมไอ้สัตว์ไฟเออร์จริงๆอะ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ก็นี่ไงน้องน้องก็จอยไปแล้วเนี่ยฮะ
เออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นน่าจะโหลดอยู่เนโก้ใจเย็นเนโก้
ข้างๆ เฮ้ยเนโกใส่หมัด
เราพวกเดียวกัน
เนโกการช่างกันแล้วเหรอสร้างกังหันหรือว่าไอ้ธงปักอ่ะมันจะมีมีคนมาใส่อยู่เพิ่ม
พี่ไปทำ ว่าว่าเออเนี่ยที่ที่มันเป็นธงปักเหรอ
เออใช่เนี่ยผมกำลังจะปักเนี่ยโอเค
เออเนี่ยอย่างเงี้ยแหละพอแล้วหมดไม้ไม้กูหมดแล้ว
โอเค ผมชอบสีเขียวเป็นรูปบ้านแล้วกันรูปบ้านมีกระป้อม อ่ะ <laughs> แดนนี่ ดับเบิลชักอะไรอ่ะโอ้ยมีวางธงด้วยทำไมธงมันเล็กจังวะเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรน่าสร้างเพิ่มโอ้เนี่ยสามารถสร้างบันไดชั้นสองได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยกูเผื่อไว้แล้วเนี่ยทางขึ้นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่กูยืนเนี่ย
ยอด ยอดเยี่ยมเลยครับสร้างรั้วได้แล้วงี้ก็มีโอกาสได้ทำฟาร์มสัตว์แล้วสินะ วันนี้เหมียวเงา ที่ได้รับสู่บ้านของฉันเอง เข้ามาอยู่ร่วมกับเราสิไอเหมียว ตอนนี้เราอัพเลเวลเลเวลสองได้แล้วเนี่ยแต่ต้องไปหาวัตถุดิบมาเพิ่มเอาล่ะไอเหมียวเมานี่เตียงของแกได้แล้ว เข้ามาเลย Nice to meet you. Yes. โอเค เหมียวเงามาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ววิฮิว เฮ้ยมันขึ้นไปนอนเองเลย <laughs> เอาล่ะอัปเกรดขั้นสองได้แล้วว้าวอัปเกรดฐานเป็นเลเวลสอง เย
เย้บานาน่ะ
้
ไหนมันต่างต่างจากเดิมตรงไหนมันก็จะมีอะไร
ก็สามารถ สร้างของเพิ่มได้ไง Rest Talk Job ไปช่วยตัดไม้แล้วกัน New Fire Boot แล้วกัน อ่าผมไอผมส่งเหมียวไปทำงานละ เฮ้ย <laughs> หวานจริงกับพี่ เฮ้ย ใครสร้างบันไดอะไรวะในในกัว
เนโก้สร้างไว้เนโก้สร้างไว้
เชียมีแสงวิบวับวิบวับด้วย เอ้ย มัน <laughs> ไม่มีที่แบบเราไม่ต้องไปตีให้มันพังหรอวะ
เออไม่ต้องขยับเออกูก็ไม่รู้
เออ
ไอ้เหี้ยมันเสียดายอ่ะ
นั่นแหละดิได้กลับเท่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย
นี่ เท่ากับสองอันสองอันเท่าเดิม
โอเค for me
ท็อปแสงมาอีกแล้ว
ฮะอะไรแสงมา
แสงมาอีกแล้วเออเนี่ยแสงที่มึงวิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อสมบัติเหรอ
เออ
อ๋อ
กูกำลังวิ่งไป
ไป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 เราไปสมบัติโอ้ย โอ้ยมาข้างหน้าครับผมโอ้ยโอ้ยน้องกัดโอ้ยหัวที่เมยหมาโง่แกถ้าจะดูแย่เฮ้ยเฮ้ยมีลามาตรงนี้ อ๋อต้องเพชรน้องลามะมันจะได้ของมา อุ้ยได้อะไรเฮดทรัพของตกแต่งใส่เทม
โอ้ยเก็บแต่ของไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
<laughs> โอเคมาแล้วมาแล้ว โอ้โหได้กลับมาช่วยโอเค
เหี้ยจะตายเอานะ
โอ้ยได้โล่เว้ยได้โล่เว้ย
เฮ้ยนั่นเหมือนจรวดอะไรสักอย่างอะ
ได้โล่เว้ยได้เบอร์เกอร์มากินนะเว้ย
ซัม
โอ้ยเรามีบูปินสำหรับการทำอาวุธแล้วทำระเบิดแล้ว
เอาแย่ไอ้เหี้ยแค่พูดชื่อกูก็สยองแล้ว
อุ้ยเจอเจอน้ำ น้ำที่ของจริงเข้าไปซดน้ำโอ้โห สดเอา เอา กลับขึ้นมาข้างบนได้ไง ยังว่ายน้ำอยู่เลยว่ายน้ำข้ามคลองครับผมว่ายน้ำข้ามคลอง ถ้าว่ายน้ำมันต้องใช้ค่า stamina ด้วยวะคุณ แรงไม่น่าจะพอไม่งั้นมันน่าจะดีดกลับมาที่เกาะเดี๋ยวบอกแล้วว่าต้องใช้เรือไปอ่ะ
เอ้าของตก
เฮ้ยหมาอีกแล้ว หมาอีกแล้วหมามาจากการเนโกอีกแล้วหมาลาก เนโกลากหมามา
เฮ้ยเนโกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมาช่วยแล้ว อุ้ยโอ้โห
กูไม่มีอาวุธไอ้เหี้ย
เอาสะดุ้งเลยมามามา
เฮ้ยเนโกมีดาบก็ช่วยตีด้วยดิ
เออผมเอาโลกันอยู่มาเออแทงให้อยู่เออนั่นแหละสวย เฮ้ยมีถ้ำด้วยคุณ
มันต้องกดสำรวจมันถึงเข้ามาได้มันจะขึ้นรูปเต็นท์ใน map อ่ะมันจะขึ้นรูปภูเขาให้นะกดดู
เหรอ
map ดิ
เออจริงจริงไปไปเข้าไปเข้าไป
เอาเนโกเข้าไปแล้ววะ
เฮ้ยเข้าไปก็เข้าไปดิรออะไรอะเข้าไปดิเออกลัวทำไมอะเข้าไปดิ
เออมึงมึงเรียกกูได้ไงวะ โอเคโอเค ไอ้เหี้ยแล้วเป็น
ว้า ว ว้าว ไอ้กล้วย คือหมาอย่างกล้วย เออ
กูโผล่แล้ว
เธอเธอเธอเข้าไฟน่ะเออสวยปะเดี๋ยวจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมีของเว้ยอ๋อไม่ใช่กดออกไม่ใช่ไม่ใช่มันออกมันออกมันคือกดออก
มีเหรอไหนไหน มา ผมมีโล่เดี๋ยวผมแทงให้
เออเดี๋ยวกูเอามือเปล่าต่อยๆเอาของก็ไม่มีชวนมึงออกมาแทน
เฮ้ยกอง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  โอ้โห
ไม่ฝั่งนึงก็มีของอะ
โดมันมีเทคให้หมดเลยมั้ยเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ก็มีกองเอ้ยจะปีนขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไอหินใครมี pickaxe ว่าเจาะหินที่อยู่กับกำแพงเนี่ยเนี่ยเนี่ยหินเนี่ย
นั่นนั่นนั่นกำลังไปกำลังมา
เนี่ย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 หินเนี่ยได้เยอะ
โอเครับทราบรับทราบเดี๋ยวเราไปเอากล่องข้างบนนะมันมี ตีไม่ได้อะคุณ โซดาเมจเออไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แบบว่าหินมันแข็งแกร่ง สามารถทำลองซอได้แล้วโอเค
ต้องสร้างทางขึ้นเว้ย เราต้องทำบันไดโอ้มันต้องใช้ไม้แปรรูปอ่ะไม่ได้พกมาด้วย
เออไม่เป็นไร
มีทางขึ้นข้างบน
งั้นก็กลับแค่นั้นแหละถือว่าได้มาสำรวจปะกลับ ว้าว โอ้ย เนโกทำชั้นสองต่อแล้วว่ะโอ้โหไอ้บันเจิดเลิศเลอ
ของเราแม่งแบบไอสัตว์บ้านพิการเนี่ย
<laughs> เราผิดเราถูกนะเอ้ย
ของเขา เออของเขาดูแบบเออดูดีจังเลยดูของกูดิไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวไม้อันเล็กอันใหญ่บ้างไม่เท่ากัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไรเหรอ เฮ้ยตัวอะไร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 จันไหนไหนไหนเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้
ไอ้นั่นปูหรือแมลงวะเนี่ย
มันชนแรงนะมันชนกูเลือดเหลือหลอดเดียวเอง
แมลง นั่นน่าจะปูหินมากกว่า นี่ไงปูหินหินแล้วไงถ้าใจยาซ่า
ยังมันชนกูครึ่งหลอดเลยนะจะตายเอาไงพี่ต้องทำร้ายผมด้วย skeleton
เฮ้ยตรงนั้นมีแสงไฟด้วยไอ้ข้างหลังข้างหลังหินแต่ว่า
ก็บ้านเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ไม่ไป เชี่ยไม่อยากเสี่ยงว่ะเพราะมันหนาวมากเลยมันต้องไปหาอะไรที่มันต้านหนาวได้มันต้องใส่เสื้อคลุมวะ
เออกูอยู่แบบนี้ไปก่อน
<laughs> เต้นด้วยนะ <laughs>
เฮ้ยไม่ได้จะเต้นเลย
เห็นแล้วก็เต้นตาม วิบเลียวิบเลียวิบอืม จิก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 อืม จิกจิกคืออับ อืม
ได้กูเดินได้ด้วยนะเว้ยได้
อืมเลียวิบเลียวิบเลียวิบพอ ครับคอร์ดบอลก่อน ปะโอเบวันพร้อมแล้วครับผมของทุกอย่าง ปาไปทำกันเอาเพื่อนเพื่อนไปดูหมดแล้วดีกว่า
ไม่ได้ถือดาบมาด้วย
<laughs> ยังอยู่บ้านอยู่เลย
มาตัวเปล่าอย่างเงี้ยกูยังเหมือนเดิมเลย
ไม่เป็นไรผมเอามาทำบันไดเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแล้วหน้าไม้ใครจิ้มหน้ากูเนี่ย
เราขำอ่ะ เฮ้ยนี่ไม้ไม้นี่เปล่าวะเดี๋ยวนะ อ่ะ ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้มันตีไม่ได้
มันตีไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ ต้องสร้างดีไม่งั้นขึ้นไม่ได้แป๊บนึง
มันกดสร้างไม่ได้นี่หว่า เนี่ยมันกดสร้างไม่ได้เนี่ย มีไม้แต่สร้างไม่ได้
ได้ ตูได้ อ่า start build โอ้ต้องต่อด้วย
เออมึงต้องต่อมึงต้องมีไม้มาเยอะ สร้างเสร็จมึงก็ต้องสร้างข้างบนต่อนะครับ
เอ้าเราไปกดสร้างให้ละ step สาม
แล้วก็ต้องสร้างอีกทีนึง
อ๋อ
เนี่ยไม่สร้างกระไดเฉยๆไป
ก็ได้เฉยๆยังไงอะ
เนี่ย เนี่ยกระไดเฉยๆเนี่ย
เอ้า <laughs> เหรอ
ไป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 ขึ้นได้แล้ว เนี่ยมีกล่องอีกอันนึงอยู่ข้างบน
โอ้ยกล่องสองเลยนี่กู โอ้ยระเบิดหญ้าเยอะสมุนไพรไม่ใช่ไม่ใช่สมุนไพรเขาเรียกว่า เอา ต้นเมล็ดพืชหมดละ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ดึงไปหมดแล้วไง
เอา
<laughs> แต่จะเต็มจริง เฮ้ยข้างล่างก็มีกล่องหรือว่ากล่องเดิม
มีหน้าไม้ป่ะ
หน้ามาเก้าไปดีผมมีแล้วอันหนึ่ง
ไม้ขาวจะเอาจากไหน
ไม้ขาวก็ว่าเอาจะทำไง
ต้องหาวิธีดิเฮียต้องไปหาวิธี
อืมต้องหาที่วิธีอัปเกรด อัปเกรดอุปกรณ์เราเฮ้ยเฮ้ยลอยไปลอยไปไหนเราลอยเลยแล้วอันนั้นลอยเลย
โอ้ยโอ้ยทำไมกูต้องตกใจวะ
บ้านกับบ้าน เฮ้ยเจอตัวอะไรวะเฮ้ยผมเจอบอสคุณ บอสหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่เป็น golem อะ golem แรดอะสนใจป่ะสนใจป่ะผมเจอบอสผมเจอบอสช่วยผมด้วยผมเจอบอส
เออเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปมึงอยู่ไหนเนี่ยในแมปเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกระต่าย
หนีดิหนีดิ
เฮ้ยชิบคุณปาน้ำกรดได้ด้วยอะโอ้ยเชี่ยน่ากลัว
กำลังคราฟให้ เอ้ยไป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 ล้มหมอกันโหเนโก้กูต้องกูต้องทำไอ้นี่ด้วยว่ะเฮียเหล็กแท่งไงคอปไอ้เหี้ย
เหล็กแท่งเหรอ อยู่ในอยู่ในโอ้อยู่ที่กูดีกว่าเวละ
เออ เออไม่มีเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูนั่งเปิดหีบอยู่เนี่ย
โอ้วิ่งหนีก่อนกูไปอยู่แล้วแม่งถูทะลุหินมาเลยเชี่ยโคตรโคตรแรงอะเกือบตายอะ เฮ้ย อะไรมาวะ โอ้ยเชี่ยฟ้าผ่านี่หว่าโอ้ยดีผ่านอกบ้านอุ้ย เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ทุกคนระวังโดนฟ้าผ่านะ ผมว่าโดนเนโกะโดนแล้วบ้านบ้านเนโกะโดนโดนฟ้าผ่า มึงสนุกเลย นี่ไงโนตีกูโดนเลยโนตีไม่อยู่ ต้องมาหลบฟ้าผ่า
โอ้โหแมปแม่งอย่างกว้างอะคอปไอ้เหี้ย
เออขว้างจริง แล้วทำไมมันไปทะลุตรงนั้นวะเนี่ยใครไปทะลุตรงนั้นวะเนี่ย
เรื่อง เออมันมีวงอยู่ตรงนู้นนะ
เอองงเหมือนกันยังไม่ได้ไปถึงนั่นเลยไปเด็เราต้องไปทางทะเลสาบ
ไปเลยป่ะ กลางไหนมึงนำเลย
อ่าได้ได้มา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 เว้ยโอ้ย แมวเขียวเว้ย
มาแล้วกูมาแล้ว
แมวเขียวเว้ย
มาแล้ว
เนี่ยข้างหน้าเจอแล้ว แล้วประเด็นคือมีฝาผ่าให้เป็นลูกเล่นเพิ่มอีกมึงมึงบ้าปะเนี่ยอาจารย์
มาผ่ากูลำบากอีกไอ้เหี้ย
เจอแล้วจะเนี่ยมันมันตีกับหมาอยู่มันตีกับหมาอยู่โอกาสนี้แหละ
เฮ้ยตัวอะไรวะน้า
บอกแล้วบอสมันคือกูเอ่อไทโนซอรัส ยิงแล้วยิงแล้วยิงโว้ยอุ้ยระวังกดระวังกด
เฮ้ยมันถุยเยี่ยวใส่
เอาแล้ววะ เยี่ยวเยี่ยวสีไหนละขี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคหลบได้เว้ย
มันยิงเข้าแค่ห้าเองวะ
เออยิงเข้าแค่ห้าเองหลบได้หลบได้เราเยอะเราเยอะกว่าอุ้ยเนโกเนโก ไม่ เนโก เฮ้ยเชี่ยว
เฮ้ยมันวิ่งไปหามึงอะ
เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นหลอดแล้วเลื่อนขึ้นหลอดแล้วกระทืบกระทืบ ไอ้เชี่ยวอุ้ยพังพังไปมึง โอเคมีหน้าไม้ไหม
ยิงโดนหัวมันจะสตันไหม
มาดิมาดิ เออจริงเหรอ เฮ้ยผมมีระเบิดดีกว่าผมเดี๋ยวผมเอาระเบิดปา
หน้าไม้พังไอ้เหี้ยแล้ว
ระเบิดไฟเดอะฮอล บึ้มเชี่ยไม่บึ้มบึ้มดิ โอ้โห บึ้มโคตรช้าเลย ต้องต้องกะเวลาเผื่อเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพิษกูโดนพิษแป๊บนึงแป๊บนึงกินยาก่อนรอก่อนอุ้ยไม่ได้ละ
มาเลยมันไปหามึงแล้วเฮ้ยไอ้คอปมันไปหามึงแล้ว
เฮ้ย เราไว้เราไว้เฮ้ยต้องหลบหลบ แล้วทำไมต้องเป็นกูคนเดียวเนี่ยฮัลโหล อ้าวโหโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหเรียบร้อย
จะเอาเอาไปไหน
คนอื่นมีตั้งแยะตั้งแยะ
มึงมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอ้าว้าว
ขอบคุณ ทางของบอสหล่นอยู่เขียวๆอ่ะ
เฮ้ยฟ้าผ่า
อย่างเขียวๆอ่ะ
นายของบอส
เนี่ยตายตรงเนโกะเลยแต่ไม่เห็น drop อะไรเลยครับ
เหรอจริงดิ
เออ
เอ้ยเนาะไหนกูมา
ไอ้เหี้ยกูโดน
โอ้โหหลบเก่งจังวะ โอ้ยกูยิงไม่โดนเองแหละ อุ้ยโดนปลาหินใส่ แล้วมันหลบฟ้าผ่าหลบไอ้นี่อีก <laughs> เยอะแยะจริง แต่ว่าใช้ได้ทุกคนเก่งมาก
เนโกหนาวเปล่า
สู้กับบอสได้
เงี้ยกล้ามจะได้ไม่หนาว เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเอ้ยโอ้โห โดนกลางหมกเลย เหมือนจะได้อะไรมา น่าจะเป็นของบอสแหละ First Crab ชิ้นหนึ่ง น่าจะใช่มั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม้เกือบมาทับหน้าแล้วใครตัดไม้เนี่ย โอ้ยทีตั้งแยะ มาฟ้าก็ผ่าไม่พักเลย ถือว่าใช้ได้ถ้าผมไม่ได้แตกก่อนนะผมก็เท่ๆอะครับแต่แตก
ยิงกูยิงไม่
โดนมันพุ่งชน
กูยิงไม่พักเลยนะเว้ยแต่มันวิ่งไปหามึงอย่างเดียวเลย ไอ้นี่มันไม่ขึ้นเลยว่ะไอ้คอป
เอ่อ อะไรอ่ะ
ไอ้ผักผักชนิดเนี้ยที่กูเอามาใส่เนี่ยต้นเนี้ยมึงเอามาดูเลย เนี่ยอันเนี้ยมันไม่โตขึ้นเลยมันขีดมันอยู่เท่าเดิมเลย
อื ม อันนี้ข้าวโพดเหรอเดี๋ยว อันเดี๋ยวไอซิลกูว่าแล้วอยู่ไหนอยู่อยู่ในนี้นี่เองไอ้สัส กูก็หาไม่เหอะ แล้วแล้วใครใส่ข้าวโพดอยู่ในดินมึงบ้าปะเนี่ยไม่ได้ต้องเป็นเมล็ดดิ <laughs> มึงตลกเหรอ ว้าว มันฮอกแล้วไม่เป็นแล้วโอบิวันรอจอฟ้าเลย
แล้วนี่มึงต้องมา stream ใหม่อีกรอบมึง
ไปฮอก ไม่ไม่ไม่สตรีแล้วอย่าเอาเป็นคลิปแทนกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยอะไรข้างล่าง แล้วอะไรระเบิดด้วย เฮ้ยมันมี มันมี bandit ปาระเบิดไอ้เชี่ย
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยมันไม่ใช่ bandit ธรรมดาไอ้สัตว์มันเป็นโจรสลัดโจรสลัดไอ้ลูกน้องแม่งปาระเบิด ตัวหัวหน้าแม่งเอาดาบมาฟาดไอ้สัตว์กู กูจะปวดหัว เฮ้ยระเบิด เอาจริงโอ้โหด่านตายเองเลยโง่เอง อุ้ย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 ฟันโคตรแรง เฮ้ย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  ฟันยังแรงอยู่แล้วระเบิดนี่ตัวอัปรีเลย โอ้ยฮักหลบผับลบ
ต้องไปตัดไม้มาอีกเยอะๆ
ฮักแบบหลบแบบดิจิตอลอะน้องๆ
เนี่ยเนโก้ทำยังไงวะให้มันบางๆงั้นอะ
อุ้ยดาบมัน โอ้ดาบมันทองนี่ว่า อุ้ยอุ้ย
มันมีแบบไอ้เหี้ยไปของกูมันมีแต่อย่างหนาวไอ้สัส
อุ้ย เวละ แม่อีโจรสลัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แบบบางทำไม่ได้
เดี๋ยวก่อนมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นหาของกินข้าวโพดก่อน อันนี้ก็ปาระเบิดไม่พักเลย มาแถวเขตทะเลเดือดจังวะ แม่งเล่นระเบิดมึงบ้าปะเนี่ยจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไม้มาเพิ่มก่อนยังไม่มีไม้ใช้ไอ้ไม่มีไม้ทำ
มา
ครับขวาน
อืม เล่นอะไรแปลกๆพวกเองเนี่ยฮะ หากลับบ้านดีกว่าไปมากกว่านี้ฮักแตกแน่เลยไกลมันอยู่ไกลมากเลยดูเดียวโหเดือดมาได้ไงวะเนี่ย
ไม่ไกลเท่าลายหลอกหรือต่อพายายังอ่ะพายายังอ่ะ
โอ้ เตี๋ย ก็จะถึงโอ้ยโหตีผมเจอแบนดิตเลยเนี่ย โอ้ยเตี๋ย ผมโดนลุม ผม แซนด์วิชก็คงไม่ใช่แก๊งแบง เตี๋ยผมโดนลุม ควรทำไงดีเตี๋ย
เอาตัวหลอกแปลงกล่อง
โอ้เตี๋ย เตี๋ยพูดเตี๋ยพูดง่ายนี่ เตี๋ยไม่ได้ช่วยผมนี่เตี๋ยพูดโง่
เมื่อจะหายเตียทำอะไร
ๆอ่า
ฉันตาว่ากูก่อยุ่งพอแล้ว
โอ้เตี๋ย
เอาไว้เหี้ยวางผิดเลยเหี้ย
ผมกลับมาถึงแล้วเตี๋ย ได้ของมาเพียบเลย
เนี่ยมึงมาจองที่นอนของมึงก่อนเข้าไปข้างในเนี่ย้
โอ คุยนี่บ้าหรือเกล็ดเกล็ดงูวะเนี่ย อันไหนอะเตียงไหนอะเตีย
เออเข้าไปเลือกที่นอน อันไหนเลือกเอาเลยนะชอบไหนข้างในก็มีอีกสามอ่ะ
อุ้ยอะไรพังวะ ใครทำอะไรพัง
ในก่อสร้างบ้านอยู่
ไอ้ข้างในให้ให้ เอ บี ซี แล้วกันผมนอนมุม เอาละเตียนอนโอเค save เฮ้ยเตียปิดประตูอัดหน้าทำไมเนี่ย
ไม้มันหมดไอ้เหี้ยต้องไปตัดเพิ่มกูว่าจะทำเป็นห้องใหญ่ๆเลย
อาอาเตีย อาไม้ไม้อะเตียถ้าผมโดดที่สูงผมจะแตกไหม
อย่าเสี่ยงเลยหนุ่มน้อย
อะ อุ๊ย
ตายป่ะ
ไม่ตายแต่เหมือนเจ็บแต่เลือดไม่ลด มีบ้างให้น้องไม่น้องเอ้าเนโกะแตกเป็นผงผุรีไปแล้ว โอ้เอาไม่ใช่บ้านกูดีกว่าโทษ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 เอ้าไอ้นกกายแตกกลายเป็นจิ๊กซอว์ผงธุลีไปหมดแล้ว จะอยู่แบบแบบเวลามันออกจากเกมแบบตัวต้องแตกอะ
ใช่เหรอวะ
เออตัวแตก ตัวแตกเป็นเลโก้ออกมาเอ้าเชี่ยเตียกูติดประตู ประตูหนีบ
ถ้ามึงเข้ามาใหม่ของกูจะอยู่ที่เดิมป่าวะ
อ้าว อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
อืมแตกในบ้านนั่นแหละเฮียดีสุดละ
อ๋อ แตกในบ้านนะเออ
ไม่มีใครเขาไปแตกกลางที่สาธารณะหรอก
ว้าวเตี่ยก็พูดถูก